กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เล่าเรื่องดินในถิ่นไทยเราพาคุณผู้ชมมาที่ โครงการส่งเสริมการเกษตรรูปแบบแปลงใหญ่ เพื่อช่วยเกษตรกรลดต้นทุนการผลิตตามนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะ โดยมีนายสุรเดชเตียวตระกูล อธิบดีกรมพัฒนาที่ดิน พร้อมด้วยนายเข้มแข็งยุติธรรมดำรง รองอธิบดีด้านวิชาการกรมพัฒนาที่ดิน ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยม
พื้นที่ตำบลนาเยียนเนี่ยครับมีการรวมกลุ่มจนเป็นถึงพื้นที่แปลงใหญ่ และที่นี่ แปดร้อยแปดสิบสอง ศูนย์เนี่ยยกกระทรวงเกษตรมาก็คือด้านวิชาการ ด้านข้อมูลให้กับศูนย์ที่นี่ เพื่อให้เกษตรกรใช้ในเป็นการข้อมูลในการเพาะปลูกพืชประมงปศุสัตว์วันนี้ได้มีการมอบปัจจัยการผลิตก็เช่นน้ำยาเทสคิดปอเทือง และก็ผลิตภัณฑ์พอดหนึ่งพอดสองพอดสามเพื่อมาให้เกษตรกรใช้เป็นการทำการเกษตรอย่างเกษตรอินทรีย์ แล้วก็อย่างลดต้นทุน
เนื่องจากว่าต้นทุนสูง ทางพัฒนาที่ดินก็ได้สนับสนุนปัจจัยการผลิตทั้งในด้านของคำแนะนำในเรื่องการไถกบตอซัง แล้วก็ให้เมล็ดพันธุ์ในเรื่องของการทำปุ๋ยพืชสด และวัสดุในเรื่องของการทำในเรื่องน้ำหมักอินทรีย์ แล้วก็เป็นปุ๋ยหมักแห้งด้วยนะฮะ ได้ให้ทั้งวิชาการและสนับสนุนปัจจัยด้วย ทำให้เกษตรกรเนี่ย โดยตัวเฉพาะผมเองผู้ผู้ทดลองเนี่ยได้ผลดีขึ้นนะครับ
การทำการเกษตรในรูปแบบแปลงใหญ่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนโยบายสำคัญของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรในทุกพื้นที่นะคะ เป็นการปรับวิธีการส่งเสริมการเกษตร โดยมุ่งเน้นให้เกษตรกรลดต้นทุนในการผลิต และได้สินค้าที่มีคุณภาพ อีกทั้งยังเป็นการช่วยพัฒนาเกษตรกรให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นด้วยค่ะ